الحمد لله الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فاتقوا الله عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وتدبروا في قول الحق تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ท่านพี่น้องร่วมละหมาดจุมอะห์ในวันศุกร์นี้ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ขอย้ำและกำชับให้ทุกท่านได้ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยการปฏิบัติตามจงรักภักดีต่อพระองค์สวามิภักดิ์ต่อพระองค์อย่างมิเสื่อมคลาย ปฏิบัติตามข้อห้ามข้อใช้ของพระองค์นะครับอย่างเคร่งครัด ท่านพี่น้องครับ เรื่องที่อยากจะคุยกับพี่น้องในวันนี้เป็นเรื่องที่นะครับผมเองได้ไปเจอในนิตยสารนะครับที่เขาทำนะครับสรุปเกี่ยวกับเรื่องของสถิติเหตุความไม่สงบเรียบร้อยต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในแต่ละประเทศนะครับเหตุบ้านการเมืองที่เป็นเรื่องของการก่อสงครามการสู้รบกันนะครับเราก็ทราบข่าวแล้วก็ติดตามมาโดยตลอดแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่นักวิทยาศาสตร์นะครับออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายแล้วก็คือเรื่องของภัยธรรมชาติซึ่งมันสร้างความเสียหายนะครับให้กับหลายๆประเทศนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับซึ่งไม่ต่างอะไรกับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากภาวะสงครามที่เราเห็นกันอยู่ในขณะนี้พี่น้องที่ติดตามข่าวสารนะครับในประเทศซีเรียนะครับในอิรักในหลายๆประเทศในเยเมนนะครับอย่างในประเทศซีเรียที่เป็นประเทศอิสลามนะครับมีพี่น้องประชาชนชาวซุนนีของเรานะครับเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มีชีอะห์อยู่เพียงแค่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองแต่เวลามันเกิดสงครามขึ้นแล้วนะครับมันทำให้เกิดความเสียหายจนกระทั่งนะครับรัฐบาลซีเรียเองหรือสหประชาชาตินะครับเขาบอกว่าประเทศซีเรียจะต้องฟื้นฟูใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟูอย่างน้อยๆก็สามสิบปีหรือสี่สิบปีจึงจะกลับมามีสภาพเหมือนเดิมฉะนั้นเราเองก็ไม่อยากให้สภาพสังคมของบ้านเราหรือที่ไหนก็แล้วแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมมุสลิมเราประเทศมุสลิมเรานะครับถอยหลังไปแบบนั้น นะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาหรือในระหว่างพัฒนาหรือยังไม่พัฒนาก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องพยายามที่จะประคับประคองสถานการณ์ของประเทศชาติของบ้านเมืองนะครับให้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยอย่าให้มีภาวะสงครามฉะนั้นเวลาเราคุยกันเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับมันเป็นเรื่องที่เราเองยังพอยังสามารถที่จะก็เรียกว่ากำหนดนะครับหรือว่าชี้นำได้แต่อีกเรื่องหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์เขาวิตกกันมากๆเลยก็คือความเสียหายซึ่งที่เกิดขึ้นนะครับจากภัยธรรมชาติ แผ่นดินไหวนะครับแผ่นดินไหวหนึ่งครั้ง อาจจะทำลายและสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นกับประเทศชาตินะครับเหมือนกับสงครามหนึ่งสงครามเลย นะครับเราเห็นนะครับในบางประเทศเนี่ยนะครับเวลาแผ่นดินไหวขึ้นมาแล้วถ้า มีสึนามิด้วยนะครับตามมานี่ยิ่งจะสร้างความเสียหายให้แล้วก็ฟื้นฟูกันยากมากทีเดียวเพราะมันเป็นความเสียหายที่ทั่วหน้านะครับเหมือนกับในประเทศญี่ปุ่นนะครับเมื่อตอนครั้งที่มีสึนามินะครับแล้วก็เกิดแผ่นดินไหวพร้อมๆกันสร้างความเสียหายนะครับจนกระทั่งยังณเวลานี้นะครับผ่านมาหลายปีแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะฟื้นฟูจังหวัดที่ได้รับผลกระทบได้นั่นเพียงแค่จังหวัดเดียวนะครับจังหวัดเล็กๆเท่านั้นเอง แต่ว่าเรื่องที่จะคุยกับพี่น้องในวันนี้นะครับเป็นเรื่องในบ้านเรานะครับในเรื่องเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเรา สถานการณ์นะครับความผิดปกติของธรรมชาติ ซึ่งเรื่องนี้นะครับเราเองเราก็สัมผัสกันได้ นะครับทุกทุกทุกสัปดาห์นะครับ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็จะมีอากาศที่หนาวจัดพอสมควรนะครับสิบสี่องศาสิบสามองศานะครับมีอยู่เช้าหนึ่งนะครับเรา อยู่ ในอุณหภูมิที่ประมาณสักสิบสี่องศานะครับเช้าหนึ่งนะครับเมื่อกลางเมื่อตอนสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมาเราก็บอกว่ารู้สึกว่าหนาวจนกระทั่งนะครับรัฐบาลแล้วก็ส่วนหน่วยงานปกครองท้องถิ่นนะครับในในบางอำเภอในบางจังหวัดก็ประกาศเป็นนะครับภัยพิบัติ ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเราจะเปรียบเทียบกับพี่น้องของเราในอีกหลายๆพื้นที่แล้วความเดือดร้อนซึ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับเพียงแค่ภัยหนาว สามสี่ วันเท่านั้นเองที่อากาศลดฮวบลงมาแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าหนาว นะครับแต่กับพี่น้องของเราอีกจำนวนหนึ่งถ้าพี่น้องติดตามนะครับดูทีวีช่องมุสลิมอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะมีนะครับองค์กรที่เขาอาสาทำหน้าที่ที่จะเป็นตัวแทนของพวกเรานำความช่วยเหลือไปให้กับพี่น้องชาวซีเรียนะครับพี่น้องชาวซีเรียนะครับเขาจะอยู่ในอากาศหนาวแบบนี้นะครับเขาหนาวกันมาแล้วนะครับเกือบสองเดือนแล้วแล้วก็จะหนาวเรื่อยไปนะครับจนกระทั่งถึงประมาณช่วงปลายเดือนเมษายนหรือกลางๆเดือนพฤษภาคมซึ่งเขาหนาวนะครับหนาวจนกระทั่งมีหิมะตกนะครับหนาวบางบางจังหวัดบางพื้นที่เนี่ยเขาติดลบเลยนะครับซึ่งตรงนี้เราเห็นสภาพความเสียหายความเดือดร้อนนะครับที่เกิดขึ้นจากภัยหรือภาวะสงครามเราก็เห็นว่าเขาเนี่ยลำบากย่ำแย่กันอยู่แล้วไม่มีอะไรจะกินแล้วนะครับ ไข่หนึ่งฟองนะครับ มันเหมือนกับว่าเขาจะต้องทำงานกันบางทีนะครับหนึ่งแผงนะไข่หนึ่งแผงไข่ไก่หนึ่งแผงเขาจะต้องทำงานหนึ่งเดือนเพื่อที่จะซื้อไข่หนึ่งแผงนะครับเราเนี่ยไข่แผงหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับถ้าเบอร์เล็กหน่อยก็เก้าสิบกว่าบาท นะครับเราจะซื้อเท่าเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่ของเขาเนี่ยนะครับของเขาแพงมากๆเลยค่าครองชีพเขาในปัจจุบันนี้ บะหมี่นะครับบะหมี่ เขาก็ นะครับต้องใช้แรงงานนะครับเป็นวันๆเลยเพื่อที่จะให้ได้บะหมี่มาสักซองหนึ่งแล้วก็ไปต้ม แล้วก็หายากนะครับข้าวสารก็ไม่มีแป้งสาลีก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเพราะอยู่ในภาวะสงครามนะครับข้าวยากหมากแพง ฉะนั้นเราจึงเห็นความเดือดร้อนสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับจนกระทั่งเขาก็ต้องอาศัยเขาเรียกว่าผลไม้หรือพืชผักที่มีอยู่ตามฤดูกาลซึ่งก็ไม่สามารถที่จะเพาะปลูกได้ตามปกตินะครับเพราะอยู่ในภาวะสงครามมีอะไรก็เอามาทำให้เป็นกับข้าวให้ได้ก็แล้วกันนะครับด้วยความหิวด้วยความอดอยากก็สามารถที่จะกินได้ทุกอย่างของที่ไม่เคยกินมาทั้งชีวิตแต่ในช่วงสงครามเขากินได้ นะครับนี่คือความลำบากของพวกเขา ฉะนั้นเราจึงเห็นนะครับคำฟัตวาของนักวิชาการในยุคปัจจุบันนี้นะครับหลายหลายหลายประเทศเลยนะครับที่ ฟัตวาเพื่อที่จะ อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องชาวซีเรียที่อยู่ในภาวะสงคราม เรารู้เราเชื่อกันมานะครับเราเรียนกันมาแมวเนี่ยกินไม่ได้นะครับมันเป็นสัตว์ที่มีเขี้ยวและใช้กรงเล็บในการที่จะตะครุบตะปบเหยื่อล่าเป็นอาหารแต่ในซีเรียนะครับไม่มีอะไรกินเลยนะครับจะเป็น พวกเนื้อไก่เนื้อพวกนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับตั้งแต่ภาวะสงครามมานี่เขาไม่เคยได้ซื้อกินกันเลยในที่สุดนะครับก็มีคำฟัตวาอนุญาตให้กินเนื้อแมวได้แล้วนะครับในปัจจุบันนี้เด็กเล็กๆนะครับ นมผงนะครับเขาเขาเขาจำหน่ายเป็นกิโลที่โน่นนะครับก็เป็นกระสอบกระสอบแต่เขาก็จำหน่ายเป็นจำหน่ายเป็นกิโล นะครับมูลค่าของมันนะครับ เกือบเกือบเกือบถึงร้อยดอลลาร์ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ถ้าเราจะพิจารณาดูแล้วนะครับ นมผงนะครับ หนึ่งกิโลนะครับเป็นมูลค่าประมาณสาม สองสามพันบาทแบบนี้ซึ่งถ้ามาขายนะครับมาจำหน่ายในเมืองไทยผมเชื่อว่าพวกเราคงไม่ซื้อกันหรอกครับแต่ในซีเรียเขาต้องซื้อเพื่อที่จะให้เด็กกินเขาก็เอาเนี่ยนะครับนมนมเนี่ยไปผสมนะครับเอา เอาอะไรนะเอา เขาเรียกมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศมาปรุงรส นะครับต้มแล้วก็เอานมเนี่ยไปชงให้มันจางๆเขาก็เอาแบบนี้ให้เด็กกินกินทั้งโรงพยาบาลนะครับไม่ใช่กินเฉพาะคนยากคนจนเขากินกันแบบนี้ฉะนั้นเราเนี่ยค่อนข้างจะสบายหรือว่าสบายมากซะด้วยซ้ำนะครับเราจะกินนมยี่ห้อไหนก็ได้จะกินนมแพะก็ได้จะกินนมวัวนมมีทุกอย่างเลยนะครับผสมแร่ธาตุผสมวิตามินผสมทุกสิ่งทุกอย่างเรามีพรั่งพร้อมแต่พี่น้องเราไม่มีเลยแต่เวลาเราเจอภัยนะครับภัยเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับเราก็บ่นกันละแค่หนาวสามวันนะครับหนาวสามวันสัปดาห์ก่อนสามวันสัปดาห์นี้สี่วันแค่นั้นแหละครับเราก็บ่นกันแล้วทำอะไรไม่ถูกแล้วอยู่กันไม่ได้แล้ว แต่ว่าพี่น้องของเรานะครับเขาไม่มีอะไรเลยถุงถุงสีดำถุงพลาสติกสีดำซึ่งของเรามีค่าเพียงแค่เอาไว้ใส่ขยะทิ้งนะครับของเราเนี่ยเอาไว้ใส่ขยะบรรจุขยะแล้วก็ไปโยนไปชายถนนให้เทศบาลมาเก็บนะครับแต่สำหรับชาวซีเรียเขาต้องแย่งกันนะครับต้องเข้าคิวซื้อถุงพลาสติกสีดำนะครับซื้อไปแล้วไปทำอะไรครับไม่ได้ไปใส่ขยะนะครับเขาเอาไปสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายของพวกเขา เอาไปทำความอบอุ่นให้กับร่างกายไปเจาะนะครับไปเจาะเหมือนกับเราเคยใส่สมัยก่อนนะครับเราไม่มีเสื้อกันฝนเราก็เอาถุงปุ๋ยเห็นไหมครับถุงข้างในปุ๋ยมาเจาะนะครับทำแขนทำคอใส่แต่เขาไม่ได้เจาะนะครับเขาใส่กันอย่างนั้นเลยสวมขาสวมตัวนะครับนอนขดตัวอยู่ในถุงสีดำเพื่อให้ร่างกายเนี่ยเก็บความอบอุ่นเอาไว้อยู่ในภายในภายในถุงนะครับเวลาหิมะตกลงมามันก็ไม่โดน โดนเนื้อโดนตัวเขาไอ ไอร่างกายที่จะระบายความชื้นออกจากร่างกายมันก็นะครับสะสมอยู่ในถุงก็เลยทำให้เป็นความอบอุ่นเนี่ยเป็นภูมิปัญญาเราภูมิใจเออเขาเขาฉลาดเขามีวิธีแต่ถ้าเราคิดพิจารณาจริงๆแล้วนั่นคือความยากลำบากของพวกเขานะครับเพียงแค่ถุงพลาสติกที่เราบอกว่ามีค่าเพียงแค่เอาไว้ใส่ขยะให้เทศบาลเอาไปทิ้งนั่นนะครับแต่สำหรับเขานะครับในบางหมู่บ้านต้องเข้าคิวต้องจองถุงดำกัน เวลาเขาอพยพนะครับตามศูนย์อพยพเขาก็ไม่มีอะไรกันนะครับไปนอนกันอยู่ตามเต็นท์เนี่ยนะครับรอเข้าคิวนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นในคลิปนะครับถ้าพี่น้องเห็นแล้วพี่น้องคงจะอดไม่ได้ที่จะสงสารหรือว่า อยากจะทำบุญกับเขา พี่น้องครับสหประชาชาติเขาได้งบประมาณส่วนหนึ่งจากประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับเขาก็มีหน่วยอาสานะครับหน่วยอาสาเป็นพวกแพทย์ไร้พรมแดนอาสาพวกนี้นะครับเขาก็ไปทำอาหารเลี้ยง นะครับทำอาหารเลี้ยงสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดแล้วก็เก็บเอาไว้ได้นานที่สุดก็คือการทำขนมปังนะครับถ้าจะทำเป็นอาหารปรุงนะครับอาหารปรุงเนี่ยมันต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ ในการที่จะเก็บรักษาถนอมอาหารเนี่ยมันใช้ระยะเวลานะครับมันมันค่อนข้างจะเสียหายง่ายเขาก็เลยทำเป็นขนมปังพี่น้องครับเวลาเขาทำเป็นขนมปังออกมาแต่ละก้อนเขาก็ใส่กระบะไม้นะถาดไม้นะครับแล้วก็แบกไปไปตั้งนะครับ ก้อนหนึ่งยาวๆนะครับก้อนหนึ่งเป็นขนมปังแบบฝรั่งนะนะครับ เขาต้องแบ่งนะครับแบ่งสองแบ่งสามก้อนหนึ่งเนี่ยครอบครัวหนึ่งบางทีไม่ได้นะครับต้องแบ่งกันความที่ว่าความอดอยากของพวกเขาสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือนะครับเด็กเล็กๆนะครับเด็กเล็กๆที่ เวลาพ่อพ่อหรือพี่มาเข้าเข้าคิวเพื่อที่จะรับขนมปังครอบครัวละหนึ่งก้อนเนี่ยนะครับ เวลา เวลาแจกหมดหมดถาดแล้วนะครับ คนที่แจกนะครับเขาก็เอากระบะ กระบะไม้นะครับเป็นถาดไม้นะครับกระเทาะกระแทกกระแทกกระแทกให้เศษขนมปังชิ้นเล็กๆที่มันหลุดล่อนเป็นแผ่นๆเนี่ยไหลมารวมกันที่มุมอ่ะมุมอะไรมุมมุมถาดนะภาพที่เห็นก็คือเราเห็นเด็กนะครับเอานิ้วดูดน้ำลายแล้วก็จิ้มขนมปังกินแค่นั้นเราก็เห็นรอยยิ้มของเขาแล้วความลำบากความอดอยากของพวกเขาฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้นะครับเรากินทิ้งกินขว้าง กับข้าวที่บ้านมีอยู่แล้วเราบอกไม่อร่อยไม่ถูกใจไม่ถูกปากเราก็วิ่งออกไปซื้อข้างนอกไปกินข้างนอกไปร้านอาหารตามสั่งจะกินกะเพราก็ได้จะกินอะไรก็ได้กินทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบอกว่าไม่อร่อยในบ้านเราออกหากินข้างนอกได้แต่พวกเขานะครับแม้กระทั่งขนมปังนะครับที่มีนะที่มีติดเป็นเศษชิ้นเล็กๆที่ต้องกระแทกกระบะไม้นะมันถึงจะไหลมารวมกันนะครับเขาแค่เอานิ้วจิ้มดูดแล้วเขาก็ยิ้มกันแล้ว มันช่วยอะไรช่วยให้เขารู้สึกว่าเขาได้มีอะไรรองท้องบ้างแล้วฉะนั้นภัยธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นกับเขาเนี่ยนะครับมันลำบากกว่าเราเยอะเทียบกันไม่ได้เลยแต่เราเนี่ยนะครับเพียงแค่ปรากฏการณ์น้ำแล้งเนี่ยนะครับแต่เขาไม่เสียศาสนานะครับใครจะพากลูกพากพ่อพากแม่ตายกันไปวันละวันวันละคนสองคนแต่ไม่มีอะไรพากศาสนาจากเขาไปได้ นะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือพวกมิชชันนารีนะครับพวกคริสเตียนนะครับเขาลงไปนะครับของประเทศของประเทศอาหรับซาอุดีอาระเบียกาตาร์อิมิเรตส์เนี่ยเขาก็ไปช่วยเต็มที่เลยนะครับเป็นหมื่นหมื่นล้าน นะครับแต่ไปก็เต็มที่ความเยอะมันก็ได้สร้างเพียงแค่กระโจมนะครับเป็นเต็นท์ผ้า นะครับเป็นเต็นท์ผ้าแต่ก็เป็นผ้าประเภทดีๆนะที่ไม่ไฟไม่ติดไม่อะไรแบบนี้แต่ว่าพอของคริสเตียนเข้าไปเนี่ยพี่น้องครับเขาลากเป็นตู้คอนเทนเนอร์ไปตั้งเลย นะครับแล้วก็ทำดีทุกดีกว่าดีกว่าของอาหรับเราทำนะครับบริการดีกว่ามีหน่วยแพทย์มีกาชาดอะไรไปบริการ แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือ นะครับความความเหนียวแน่นของพี่น้องชาวซุนนีของเราที่เขาไม่ยอมไม่ยอมแลกความสบายของพวกเขาได้กับศาสนา เขายอมมาเข้าแถวเพื่อที่จะรับขนมปังนะครับรับขนมปังแต่ว่าไม่ไปเข้าแถวเพื่อที่จะรับความช่วยเหลือจากต่างศาสนิกถ้ามันไม่ใช่สุดวิสัยไม่ถึงแก่ตายจริงๆผมว่าไม่มีใครทิ้งศาสนาหรอกแต่พวกเราเนี่ยนะครับพวกเราแค่น้ำแล้งนะครับน้ำแล้งนะครับน้ำในคลองแห้งนะครับทำนากันไม่ได้วิทน้ำขึ้นบ่อไม่ได้เนี่ยเรายังเห็นหลายคนบ่นเหมือนกับจะเหมือนกับไม่ใช่คนแขกนะครับอย่าว่าแต่เป็นมุสลิมเลยพูดเหมือนกับไม่ใช่คนแขก ฉะนั้นแค่น้ำแล้งนะครับเรายังรู้สึกว่ามุสลิมเรา บ้านเราเนี่ยนะไม่ค่อยที่จะใส่ใจว่าเราจะศรัทธากับอัลลอฮ์จะคิดกับอัลลอฮ์ยังไงในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นเจ้าของฝนเจ้าของน้ำเราเพียงแค่ใช้น้ำของอัลลอฮ์เท่านั้นเองเพียงแค่น้ำมันน้อยน้ำมันปล่อยมาไม่ทันใจเราหรือทำนาไม่ตรงฤดูนิดๆหน่อยๆนะครับเราก็โวยวายนะครับจนกระทั่งลืมไปแล้วว่าพระเจ้าของเราคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ปรากฏการณ์ความเป็นไปต่างๆของธรรมชาติ ใช่ไหมครับแค่นี้เราก็รักษาศาสนาไว้กันไม่ค่อยได้แต่เวลาเราไปเห็นพี่น้องของเราที่เขาเขาเขา เขายิ่งจนเขายิ่งยิ่งนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นผมอยากจะให้พี่น้องนะครับแบ่งปันดุอาให้กับพี่น้องชาวซีเรียพี่น้องชาวกาซาพี่น้อง นะครับโดยเฉพาะยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเขาเองผมเชื่อนะครับเหมือนกับเราแหละไม่อยากมีหรอกครับสงครามไม่อยากให้สงครามเกิดแต่สงครามที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความอาธรรมของคนที่ไม่ใช่ซุนนะห์อย่างพวกเรานะครับรัฐบาลซีเรียนะครับซึ่งมีประชาชนเพียงแค่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองที่เป็นชีอะห์ประชาชนส่วนใหญ่เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับเป็นซุนนีเรามุสลิมสายซุนนีนะครับอีกสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นพวกคริสเตียนแต่ว่ารัฐบาลชีอะห์นุซัยรียะห์เนี่ยมันเหี้ยมเกรียมนะครับมัน มันมันฆาตกรนะครับฆาตกรล้างเผ่าพันธุ์เลยแหละครับมันก็สังหารโหดประชาชนชาวซีเรียที่เป็นซุนนีพี่น้องครับประเทศซีเรียเนี่ยพี่น้องคงทราบแล้วว่าเป็นดินแดนแห่งอารยธรรมเป็นต้นกำเนิดของศาสนาของพวกเรานบีบันิอิสราเอลทั้งหลายทั้งนบีนะครับนบีอิบราฮิมนะครับนบีอิบราฮิมก่อนที่จะมาสร้างกาบะห์นะครับท่านก็อยู่ที่โน่นนะครับครอบครัวของท่านนบีอิสมาอีลนบีอิสฮากก็อยู่ที่โน่น ฉะนั้นลูกหลานของนบีอิสฮากเรื่อยลงมานบียูซุฟใครตะไคร้เนี่ยนะครับเป็นบันิอิสราเอลทั้งหมดเลยแล้วก็อยู่ที่โน่นกันเราจึงเห็นกุโบร์ของบรรดานบีอยู่ที่โน่นมัสยิดของบรรดานบีทั้งหลายอยู่ที่โน่นซอฮาบะห์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนนี้นะครับที่ตอนที่เสียชีวิตนะครับสุสานมัสยิดต่างๆก็อยู่ที่โน่นแต่ตอนนี้ไม่เหลือมัสยิดของใครเลยแม้แต่คนเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งมัสยิดของซอฮาบะห์มัสยิดของคอลิดอิบนุลวะลีดมัสยิดของบิลาลมัสยิดของใครตะใครก็แล้วแต่ที่มีชื่อเป็นชื่อมัสยิดเป็นชื่อของซอฮาบะห์คือที่นะครับที่ปล่อยจรวดนะครับลูกกระสุนปืนพก รถถังก็จะถล่มยิงไปตามมัสยิดที่ มีชื่อของซอฮาบะห์ติดอยู่ฉะนั้นนี่คือ สงครามที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่เพราะเหตุการณ์บ้านการเมืองเรื่องของผลประโยชน์ทางการเมืองแต่มันคือเรื่องของศาสนา ฉะนั้นเราเองยิ่งต้องนึกถึงพวกเขาให้มากที่สุด ฉะนั้นฝากกับพี่น้องนะครับว่าเราเนี่ยได้บทเรียนจากภัยแล้งได้บทเรียนจากปรากฏการณ์ทั้งหลายเนี่ยซึ่งเราเนี่ยมีทางออกเยอะแยะไปหมดเลยรัฐบาลช่วยพอมีภัยแล้งพี่น้องลองดูสิครับอ่าพอพอพอน้ำสาจะแห้งคลองหน่อยเดี๋ยวเขาก็ทยอยเปิดมาให้เราเราก็มีพอมีใช้แต่น้ำประปาที่วิ่งอยู่ชายถนนเรามีใช้ตลอดทั้งปีทั้งชาตินะครับไม่เคยขาดเลยน้ำในคลองมันแห้งไม่เป็นไรแต่เรามีน้ำประปาใช้เรายังมีน้ำบ่อใช้นะครับเรายังมีน้ำที่สามารถหาซื้อมาใช้ดื่มใช้กินได้แต่พวกเขาไม่มีน้ำน้ำเลยนะครับไม่มีเลยฉะนั้นมันเป็นความยากลำบากสำหรับพวกเขาแต่เราเนี่ยเทียบอะไรกับเขาไม่ได้เลยก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยคิดนะครับว่าบทเรียนที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันเพียงแค่เล็กๆน้อยๆนะครับจิ๊บๆเลยสำหรับสำหรับผู้ศรัทธาแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีมากกว่าก็คิดถึงศรัทธาคิดถึงความเป็นมุสลิมของพวกเราอย่าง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 สถานการณ์ภัยแล้งนะครับผมเชื่อนะครับมันไม่น่ากลัวหรอก นะครับภัยแล้งเนี่ยนะครับ เอ่อ เขาคำนวณนะครับอย่าง กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาคำนวณว่า กลางเมษายนเนี่ยก็จะเริ่มเริ่มเข้าสู่ปลายฤดูแล้งก็จะเข้าสู่ช่วงต้นของฤดูฝนพอพฤษภานี่ฝนตกแล้วฉะนั้นฤดูแล้งเนี่ยมันก็แค่ประมาณสามเดือนสี่เดือนเท่านั้นแหละครับ แค่นี้แหละเดี๋ยวมันก็หมดฤดูมันก็ไปเข้าฤดูฝนฤดูอะไรแต่ถ้าใจคนแล้งเนี่ยให้ฝนตกมันก็แล้ง นะครับมันอยู่ที่ใจนะครับถ้าใจแล้งเนี่ยอยู่ที่ไหนมันก็ไม่มีประโยชน์ นะครับแต่ถ้าภัยแล้งเนี่ยเดี๋ยวรัฐบาลเขาก็ให้งบให้งบและช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือภัยแล้งช่วยงบช่วยอุดหนุนราคาสินค้าการเกษตรเขายังมีทางออกให้พวกเราได้ได้อะไรได้ได้ลืมตาอ้าปากกันได้เดี๋ยวช่วยเรื่องเรื่องอะไรล่ะเรื่องโครงการการเกษตรเพาะปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยส่งเสริมไอ้นั่นส่งเสริมไอ้นี่มันยังมีทางออกแต่ลองถ้าศรัทธาของเราหรือหัวใจของเรามันแล้งเนี่ยนะครับอะไรก็ช่วยไม่ได้เอางบมาลงเท่าไหร่ก็ช่วยไม่ได้ฉะนั้นผมจึงเปรียบเทียบให้พี่น้องเห็นนะครับว่าชาวซุนนะชาวซุนนีซีเรียที่เขาไม่ยอมไปเข้าแถวรับความช่วยเหลือจากพวกคริสเตียนแต่เขารอความช่วยเหลือจากพี่น้องมุสลิมของเราเพราะเขาต้องการที่จะรักษาอิสลามของเขาเอาไว้แต่เราเนี่ยนะครับหัวใจของเราเนี่ยไม่ได้ผูกพันไม่ได้เหนียวแน่นกับศาสนาใครเอาผลประโยชน์อะไรมาให้นะครับเราก็พร้อมจะไปกับเขาแล้วก็ทิ้งศาสนาของพวกเราไม่อยากให้เป็นบรรยากาศแบบนี้ฝากเป็นบทเรียนกับพี่น้องนะครับว่าเราต้องใช้โอกาสแบบนี้ในการที่จะปลูกสร้างศรัทธาของเราให้หนักแน่นมากยิ่งขึ้นยิ่งเราได้รับบททดสอบนะครับเล็กๆน้อยๆแบบนี้เราจะทำอย่างไรที่จะให้อีหม่านของเรานั้นเข้มแข็งพี่น้องจำนะครับว่าเรานั้น ต้องเหมือนทองนะครับทองยิ่งบริสุทธิ์นะครับก็ต้องยิ่งใช้ไฟหรืออุณหภูมิที่สูงมากสูงมากๆยิ่งเผามันก็จะยิ่งยิ่งอะไรยิ่งเหลือทองที่บริสุทธิ์แต่ถ้าไม่เผาเลยไม่โดนเหตุการณ์ความรุนแรงอะไรเลยนะครับมันก็จะมีแต่สนิมนะครับมีแต่เหล็กมีแต่สังกะสีมีแต่นู่นมีแต่นี่เข้าไปปนเปื้อนมันก็จะไม่ใช่ไม่ใช่ทองคำแท้ไม่ใช่ทองคำบริสุทธิ์แต่ถ้าเราเผาเผาให้จนกระทั่งมันละลายเลยนะมันก็จะเหลือเฉพาะทองคำแท้ๆอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ก็ทรงต้องการที่จะคัดกรองบ่าวของพระองค์ลองดูสิลองให้มันแล้งสิลองให้มันน้ำท่วมสิลองให้มันนั่นลองให้มันนี่ นะครับเราก็จะเห็นนะครับว่ามันจะเหลือบ่าวของอัลลอฮ์เพียงแค่ไม่ไม่ถึงหยิบมือแล้วครับที่จะเป็นผู้ที่เหลือแล้วก็ยืนอยู่เคียงข้างกับพระองค์พี่น้องครับเมื่อปีก่อนๆนี่ เมื่อปีก่อนๆนะครับเวลาเรามีภัยแล้งแบบนี้นะครับหรือเขามีเทศกาลอะไรก็แล้วแต่ นะครับบางคนเนี่ย คือไม่ได้คำนึงแล้วครับขอให้ได้ไว้ก่อนขอให้ตัวเองได้เอาไว้เขามีเทกระจาดมุสลิมเราก็ไปเขามีอะไรก็แล้วแต่มุสลิมไปกับเขาหมดเลยวัดไหนมีแจกอะไรที่ไหนอะไรก็แล้วแต่ยันเครื่องสังฆทานนะครับของที่เหลือจากพระเขาใช้แล้วเขาก็ประเคนกันแล้ว มุสลิมยังไปเข้าแถวนะครับไปลงชื่อจองกันเป็นอาทิตย์เลยนะครับขอยืมทะเบียนบ้านคนนั้นบ้านคนนี้ไปหวังจะไปเอาของที่วัด ไปเอาของของเขามุสลิมเราไม่มีศักดิ์ศรีเลยครับมีแบบนี้เยอะ ฉะนั้นไม่อยากให้สังคมมุสลิมเรานะครับแพ้กับภัยธรรมชาติแล้วก็เสียศาสนาของตัวเองไปด้วยฝากเป็นบทเรียนกับพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับอะกูลุฮาซัลกอลอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริมุสลิมีนะมินกุลลิซัมอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม